เป็นพระสมเด็จนะครับ มีสองหน้า ถ้าเขย่าจะมีเสียงกริ่งนะครับ เป็นพระที่แตกกุมาหลายสิบปีแล้ว เจ้าอาวาสวัดบางเคียน กล่าวไว้ว่า โบสถ์หลังเก่า ดั้งเดิม ทรุด เกิดจากน้ำท่วม ทางวัดจึงทำการขุด และซ่อมแซมโบสถ์ พอขุดลงไปประมาณ เมตรครึ่ง เจอกระจกแตกวางไว้ ตอนแรกหยุดขุด เพราะไม่เจออะไร แต่หลวงพ่อท่าน เกิดเอะใจ ว่าทำไมต้องปูกระจกไว้ใต้โบสถ์ จึงได้ทำการเก็บกระจก แล้วขุดต่อลงไปอีก50 เซน ก็เจอถาดสีเหลือง กับโถหลายใบ หลวงพ่อบอกว่า มีบางคนหยิบถาดขึ้นมา พอพ้นปากหลุม ถาดก็ได้สลาย กลายเป็นเม็ดทรายหมด จากนั้นเจอสิ่ง ต่างๆ เช่นแหวนนพเก้า และพระสมเด็จสองหน้า มีอุดกิ่งไว้ มีจำนวนน้อยมาก บางคนลักขโมยไป ก็มีอันเป็นไป บางคนคอหักตาย เป็นบ้า บางคนเอามาคืนวัด บอกว่ามีคนตัวใหญ่ๆ ไปเข้าฝัน ทวงของคืน ช่วงหลังทางวัด จึงเปิดให้ร่วมทำบุญ เอาปัจจัย เพื่อบำรุงวัดต่อไป ลักษณะคล้ายพระสมเด็จทั่วไป มีสองหน้า อุดกิ่งไว้ คล้ายพระสมเด็จพุทธจารย์โต และสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อน เป็นพระชิ้นฟักเหมือนกัน ศิลปะยุคเดียวกัน อายุราว100 กว่าปีขึ้น บางองค์มีการนำมาลงรักปิดทอง เพื่อรักษาสภาพเนื้อพระไว้ ถือเป็นพระสมเด็จเก่าแก่นะครับ พิเศษคืออุดกิ่งไว้ด้านในนะครับ ถ้าเขย่าจะมีเสียงนะครับ วันนี้ก็พามาชม พระสมเด็จสองหน้า อุดกิ่ง วัดบางเคียนวิเชียรฉาย อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ